กราบสวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hello Ton แล้ววันนี้ผมก็จะมาทำรายการใหม่นะครับ คือรายการเรื่องเล่า Amazing อ่าเรื่องเล่า Amazing ของผมนี่ผมก็จะรวบรวมเรื่องต่างๆลี้ลับ หลอนอันตรายหรืออะไรพวกเนี้ยผมก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ให้เพื่อนๆได้ได้รับชมรับฟังกันนะครับ อืม และเรื่องแรกที่ อี พี แรกของผมที่เปิดตัวผมจะพูดถึงเรื่อง สิบ อันดับ tsunami ที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับผม แค่ชื่อเรื่องก็น่าฟังกันแล้ว มันน่ากลัวจริงนะไอ้คำว่า tsunami เนี่ย ภัยพิบัติจากน้ำเนี่ยนะ ภัยพิบัติจากธรรมชาติ รุนแรงเหลือเกิน ไปครับ รับชมรับฟังครับ ในอดีตเมื่อจู่ๆน้ำทะเลเหือดหายไป และปรากฏกำแพงคลื่นสูงตระหง่านถาโถมเข้าใส่ฝูงชนในเวลาต่อมา ผู้คนมักคิดว่านี่คือความโกรธเกรี้ยวของพระเจ้า หรือเมืองนั้นๆต้องทำผิดบาปอย่างใดอย่างหนึ่งสักประการนะครับ แต่ทุกวันนี้เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าคลื่น tsunami หาใช่บทลงโทษพลังอำนาจจากสวรรค์ไม่ แต่เป็นพลังงานจลน์ที่เคลื่อนจากแผ่นดินไหวใต้มหาสมุทรขึ้นสู่ผิวน้ำและขยายตัวเข้าสู่ชายฝั่งต่างหาก ปกติแล้วคลื่นในทะเลจะเกิดจากกระแสลม ทว่าคลื่น tsunami แตกต่างออกไปนะครับ ถึงแม้จะใช้คำว่าคลื่นก็ตาม แต่ tsunami เกิดจากแผ่นดินไหวใต้ทะเลที่มุดตัวหรือเคลื่อนตัวเข้าหากัน ดังนั้นเมื่อแผ่นเปลือกโลกปะทะกัน จึงเกิดแรงสั่นสะเทือนและปล่อยพลังงานจลน์ขึ้นสู่ผิวน้ำ แรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นทำให้น้ำทะเลกระจายออกในทุกๆทิศทางเลยนะครับ บางครั้งไกลออกไปหลายพันกิโลเมตร ขึ้นอยู่กับขนาดของแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้น นอกจากนั้น tsunami ยังสามารถเกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟได้อีกด้วยนะครับ ในการจัดอันดับคลื่น tsunami ที่รุนแรงที่สุดของออสเตรเลีย Geographic นะครับ จัดอันดับตามความรุนแรงและความเสียหายที่เกิดขึ้น และ tsunami ที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานั้นเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อ สิบสี่ ปีนี่เองนะครับ และประเทศไทยเราเองก็ได้ผลกระทบอันอย่างใหญ่หลวงเช่นกันด้วยครับผม ก่อนที่ผมจะพาเพื่อนๆไปชม สิบ อันดับ tsunami ที่รุนแรงครับ ผมจะพาเพื่อนๆชมคลิปคลิปหนึ่งครับ ซึ่งเขาทำไว้และถ่ายทอดได้ดีมากครับผม
เมื่อ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ปีก่อนคริสตกาล กองทัพเปอร์เซียเข้าปิดล้อมชาวกรีกที่เมืองโพทิเดีย กระแสน้ำถอยห่างจากชายฝั่งไปไกลกว่าปกติ เปิดเส้นทางสะดวกให้กับการเดินทัพ กองทัพเปอร์เซียไม่ได้โชคดี ทหารยังข้ามไปไม่ถึงครึ่งทาง น้ำทะเลได้ย้อนกลับมาเป็นคลื่นสูงกว่าที่ทุกคนเคยเห็น โถมทำลายกองทัพเปอร์เซีย ชาวโพธิเดียเชื่อว่าพวกเขาพ้นภัยด้วยความเกรี้ยวกราดแห่งเทพโพไซดอน แต่ที่จริงสิ่งที่ช่วยพวกเขาไว้น่าจะเป็นปรากฏการณ์ที่ฆ่าชีวิตผู้คนมาแล้วมากมาย คลื่น tsunami คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าคลื่น tsunami เป็นคลื่นน้ำขึ้นน้ำลงชนิดหนึ่ง จริงๆแล้ว tsunami ไม่เกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงที่เกิดจากแรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ tsunami ก็เป็นเหมือนคลื่นทะเลทั่วไปเพียงแต่มีขนาดใหญ่มากเป็นพิเศษ tsunami มีท้องคลื่นและยอดคลื่นไม่มีการเคลื่อนที่ของน้ำแต่เป็นการเคลื่อนที่ของพลังงานผ่านน้ำความแตกต่างอยู่ตรงแหล่งที่มาของพลังงานสำหรับคลื่นปกติในมหาสมุทรพลังงานมาจากลมเพราะว่ามันส่งผลกระทบผิวหน้าเท่านั้นคลื่นปกติจึงมีขนาดและความเร็วจำกัดแต่ tsunami เกิดจากพลังงานที่ก่อตัวใต้น้ำ จากการประทุของภูเขาไฟจากแผ่นดินถล่มใต้น้ำหรือที่เกิดบ่อยที่สุดคือแผ่นดินไหวที่พื้นมหาสมุทรซึ่งเกิดจากแผ่นเปลือกโลกเคลื่อนที่ปลดปล่อยพลังงานมหาศาลออกมาในน้ำพลังงานนี้เดินทางสู่ผิวน้ำผลักดันน้ำและยกน้ำสูงขึ้นเหนือกว่าระดับน้ำทะเลปกติแต่แรงโน้มถ่วงดึงน้ำกลับลงมาทำให้พลังงานกระเพื่อมออกไปในแนวนอนนี่คือกำเนิดของ tsunami เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ห้าร้อย ไมล์ต่อชั่วโมงเมื่อ tsunami ยังอยู่ห่างจากชายฝั่งมันยากที่จะสังเกตเห็น tsunami เพราะมันเคลื่อนที่ตลอดความลึกของน้ำแต่เมื่อ tsunami ถึงบริเวณน้ำตื้นจะเกิดผลของความตื้นของพื้นทะเลเพราะว่าพลังงานเคลื่อนผ่านบริเวณที่มีปริมาณน้ำน้อยลงพลังงานมหาศาลที่ยังมีมากอยู่จึงถูกบีบอัดความเร็วคลื่นลดลงขณะที่ความสูงคลื่นเพิ่มขึ้นได้ถึงหนึ่งร้อยฟุตคำว่า tsunami เป็นคำภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าคลื่นท่าเรือเพราะ tsunami มักจะปรากฏให้เห็นต่อเมื่อมันถึงใกล้ชายฝั่งแล้วถ้าท้องคลื่นของ tsunami มาถึงชายฝั่งก่อนน้ำทะเลจะถอยห่างจากชายฝั่งไปไกลกว่าปกติก่อนที่ตัวคลื่นจะเข้าถึงชายฝั่งซึ่งก่ออันตรายได้มากจากความเข้าใจผิด tsunami ฆ่าชีวิตคนที่อยู่ใกล้ชายฝั่งและยังโถมทำลายตึกและต้นไม้ที่อยู่ลึกเข้าไปในแผ่นดินไกลถึงหนึ่งไมล์โดยเฉพาะในพื้นที่ต่ำหนำซ้ำน้ำมหาศาลยังไหลย้อนกลับสู่ทะเลลากเอาซากปรักหักพังและสิ่งใดหรือใครก็ตามที่โชคร้ายตกอยู่ในเส้นทางนั้นเหตุการณ์ tsunami ในมหาสมุทรอินเดียเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นับเป็นหนึ่งในภัยพิบัติธรรมชาติที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ฆ่าคนไปมากกว่า สองแสน คนทั่วเอเชียใต้แล้วเราจะปกป้องตัวเองจากพลังทำลายล้างจากธรรมชาตินี้อย่างไรผู้คนในบางภูมิภาคได้เคยพยายามหยุด tsunami ด้วยกำแพงกั้นทะเลประตูกั้นน้ำและร่องน้ำเพื่อเบี่ยงเส้นทางน้ำแต่ก็ไม่ได้ผลเสมอไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ tsunami ได้ข้ามกำแพงกั้นน้ำซึ่งปกป้องโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะของประเทศญี่ปุ่นนำไปสู่ภัยพิบัตินิวเคลียร์นอกเหนือจากที่มันฆ่าคนไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ชีวิตนักวิทยาศาสตร์และผู้กำหนดนโยบายจำนวนมากจึงเพ่งความสนใจที่การตรวจจับ tsunami แต่เนิ่นๆโดยจับตาดูความดันใต้น้ำและการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกและจัดตั้งเครือข่ายการสื่อสารครอบคลุมทั่วโลกเพื่อแจ้งเตือนภัยอย่างรวดเร็วเมื่อธรรมชาติทรงพลังเกินกว่าจะหยุดยั้งการรับมือที่ปลอดภัยที่สุดคือหลบให้พ้นทาง
อันดับที่หนึ่ง เกาะสุมาตรา อินโดนีเซียครับ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันสี่ แผ่นดินไหวขนาด เก้าจุดหนึ่ง เมกนิจูด นอกชายฝั่งของอ่าวสุมาตราที่ระดับความลึก สามสิบ กิโลเมตร ส่งผลให้เกิดคลื่น tsunami ที่พัดถล่มไปไกลถึง หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตร ประมาณกันว่า tsunami ในครั้งนั้นมีความสูงถึง ห้าสิบ เมตรเลยนะครับ และถาโถมเข้าไปในแผ่นดินลึกถึง ห้า กิโลเมตร เหตุที่คลื่น tsunami นี้ได้รับการจัดอันดับให้มีความรุนแรงที่สุดก็เพราะว่าภัยพิบัติในครั้งนั้นฆ่าชีวิตผู้คนไปถึง สองแสนสามหมื่น คนเลยนะครับ โอ้ย น่ากลัวมากเลยครับ ในหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซีย ศรีลังกา อินเดีย ไทยก็ด้วยนะครับผม หรือแม้กระทั่งหมู่เกาะเซเลบที่ตั้งอยู่ใกล้แอฟริกาก็ได้รับผลกระทบนี้ไปด้วยนะครับ ทั้งนี้แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นยังถือว่าเป็นแผ่นดินไหวที่คาบเวลายาวนานที่สุดอยู่รวมๆราวๆประมาณ แปดถึงสิบ นาทีเลยนะครับผม โอ้และส่งผลให้แผ่นเปลือกโลกทั้งหมดเคลื่อนตัวไป หนึ่ง เซนติเมตร โอ้โห ยาวนานมากเลยนะครับ ขนาดเราฟังเพลง สี่ห้า นาทีนี่เรายังว่านานเลย นี่แผ่นดินไหว แปดถึงสิบ นาที โอ้โห เกาะสุมาตรานี่สมก็เป็นอันดับหนึ่งจริงครับ รุนแรงจริง อันดับสองนะครับ ชายฝั่งแปซิฟิก โทโฮกุ ญี่ปุ่นครับ สิบเอ็ด มีนา สองพันยี่สิบเอ็ด คลื่น tsunami มีความเร็ว แปดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความสูง สิบ เมตร เข้าถาโถมกลืนกินชายฝั่งทะเลทางทิศตะวันออกของญี่ปุ่นนะครับ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน คน โอ้เยอะไม่ใช่เล่นเลยนะครับเนี่ย tsunami ครั้งนั้นเกิดขึ้นมาจากแผ่นดินไหวขนาด เก้า เมกนิจูดที่ระดับความลึก ยี่สิบสี่จุดสี่ กิโลเมตรนะครับ นับเป็นแผ่นดินไหวที่มีความรุนแรงมากเป็นอันดับสี่นะครับ เท่าที่เคยบันทึกมานอกเหนือจากความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินแล้ว คลื่น tsunami ยังพัดถล่มโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟูกุชิมะ ส่งผลให้แกนปฏิกรณ์ปฏิมาลมาณูหลอมละลาย ชาวญี่ปุ่นนับแสนคนต้องอพยพจากที่อยู่อาศัยและปัจจุบันพื้นที่ดังกล่าวก็ยังไม่สามารถเข้าอยู่ได้เนื่องจากมีการรั่วไหลของรังสีนะครับ โอ้โห เป็นอะไรที่อันตรายมากเลยนะครับเนี่ย ซึ่งก็เป็นความน่ากลัว นี่ก็ถือเป็นจัดอันดับที่สองนะครับผม อันดับที่สามนะครับ กรุงลิสบอน โปรตุเกส หนึ่ง พฤศจิกายน หนึ่งเจ็ดห้าห้า ครับ แผ่นดินไหวขนาด แปดจุดห้า เมกนิจูด ส่งผลให้เกิดคลื่นยักษ์สามระลอกเข้าถล่มชายฝั่งโปรตุเกส และชายฝั่งทางตอนใต้ของสเปน เชื่อกันว่า tsunami ในครั้งนั้นสูงถึง สามสิบ เมตร โอ้แรงกระเพื่อมถูกส่งไปไกลถึงคาริเคนเบย์ ประเทศบาร์เบดอสในทะเลแคริบเบียนด้วยนะครับ ซึ่งคลื่นได้ลดกำลังลงเหลือความสูงเพียง หนึ่งจุดห้า เมตร ภัยพิบัติจากแผ่นดินไหวและคลื่น tsunami ที่เกิดขึ้น ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตรวมราวๆประมาณ หกหมื่น คนเลยนะครับผม ในโปรตุเกส โมร็อกโก แล้วก็สเปนนะครับ โอ้โห เป็นการร้ายแรงที่อันดับสามจริงๆนะครับเนี่ย
อันดับสี่ ภูเขาไฟกราตะกัว อินโดนีเซีย ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หนึ่งแปดแปดสาม tsunami ในครั้งนั้นเป็นผลพวงจากการระเบิดของภูเขาไฟกาตะกัว หลังจากเงียบสงบมานาน แรงระเบิดก่อคลื่นที่สูงถึง สามสิบเจ็ด เมตร พัดถล่มเกาะหลายแห่งบริเวณรอบๆ มีรายงานว่าชายฝั่งของเมืองบอมเบย์หรือมุมไบ น้ำทะเลเกิดลดตัวอย่างฉับพลัน ซึ่งเป็นสัญญาณก่อให้เกิดคลื่น tsunami นอกจากนั้นยังมีรายงานผู้เสียชีวิตหนึ่งรายในศรีลังกา รวมมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ สี่หมื่น คน แต่ส่วนใหญ่แล้วเสียชีวิตจากการระเบิดของภูเขาไฟมากกว่าคลื่นนะครับ
อันดับที่ ห้า กันนะครับ ทะเลเอ็นฟูนาดะที่ประเทศญี่ปุ่นอีกแล้วครับผม ยี่สิบ กันยายน หนึ่งสี่เก้าแปด ครับผม แผ่นดินไหวขนาด แปดจุดสาม แมกนิจูด ก่อให้เกิดคลื่น tsunami ความสูง สิบเจ็ด เมตรนะครับ พัดถล่มชายฝั่งอิคิ มิกาวะ ซูลูกุ และอีกหลายๆแห่งนะครับผม ความรุนแรงของคลื่นยังส่งผลให้น้ำทะเลท่วมเข้าไปในทะเลสาบฮามานะอีกนะครับ ในจังหวัดชิซุโอกะนะครับ ซึ่งแต่เดิมแยกจากน้ำทะเลอย่างเห็นได้ชัดนะครับผม นอกจากนั้นยังมีรายงานน้ำท่วมบ้านเรือนอีกมากมายนะครับ รวมยอดผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สามหมื่นหนึ่งพัน รายครับผม โอ้โห ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับผม สำหรับอันดับ ห้า อันดับที่ หก กันครับผม ภูมิภาคแนนไกโด อยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยครับ ยี่สิบแปด ตุลาคม หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด ครับผม แรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวขนาด แปดจุดสี่ แมกนิจูดนะครับผม ก่อให้เกิดคลื่นยักษ์ความสูง ยี่สิบห้า เมตรเลยนะครับผม ถาโถมเข้าสู่อ่าวคิวชู ชิรุกุ และฮันคิงนะครับผม ของเมืองโอซาก้า เมืองท่าที่ตั้งอยู่ตอนกลางของญี่ปุ่นเลยนะครับผม ได้รับผลกระทบไปรวมผู้เสียชีวิตรวมประมาณ สามหมื่น คนเลยนะครับ นอกจากนั้นยังมีรายงานระลอกคลื่นอีกหลายสิบลูกเข้าถล่มอย่างไม่หยุดในช่วง สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาเลยนะครับ เชื่อกันว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้นะครับ เกิดขึ้นจากผลจากภูเขาไฟฟูจิได้ระเบิดนะครับ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นจนทุกวันนี้ภูเขาไฟฟูจิก็ไม่เคยปะทุขึ้นอีกเลยครับผมอันดับที่ เจ็ด ครับ ชายฝั่งซันริคุ อยู่ที่ญี่ปุ่นอีกแล้วครับผม สิบห้า มิถุนายน หนึ่งแปดเก้าหก นะครับ คลื่น tsunami ความสูง สามสิบแปดจุดสอง เมตร อันเป็นผลจากแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดหก แมกนิจูดนะครับผม เข้าพัดถล่มอ่าวซันริคุ ส่งผลให้บ้านเรือนมากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หลัง และผู้คนอีก สองหมื่นสองพัน คนนะครับ ได้เสียชีวิตนะครับผม มากไปกว่านั้นนะครับ มีรายงานแรงสั่นสะเทือนนะครับผม จากแผ่นดินไหวพัดเอาคลื่นทะเลชายฝั่งนะครับ ตะวันออกของจีนด้วย ส่งผลให้มีผู้กระทบนะครับ อีก สี่พัน คนเลยนะครับผม อันดับ เจ็ด นี่ถล่มทั้งญี่ปุ่น ยังส่งผลกระทบไปถึงจีนด้วยนะครับ โอ้โห ร้ายแรงอยู่นะครับเนี่ย อันดับที่ แปด ครับผม ตอนเหนือของชิลี วันที่ สิบสาม สิงหาคม หนึ่งแปดหกแปด ครับ แผ่นดินไหวขนาด แปดจุดห้า แมกนิจูด มีจุดศูนย์กลางบริเวณท่าเรืออเมริกา ซึ่งขณะนั้นเป็นส่วนหนึ่งของเปรูด้วยนะครับผม แต่ปัจจุบันเป็นของชิลีไปแล้ว ส่งผลกระทบให้แรงสั่นสะเทือนไปยังประเทศอื่นๆ ที่ตั้งอยู่ตามแนววงแหวนแห่งไฟ ทั้งยังก่อให้เกิดคลื่น tsunami ความสูง ยี่สิบเอ็ด เมตรนะครับผม ภัยพิบัติในครั้งนั้นส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตราวๆ สองหมื่นห้าพัน คนนะครับ ความเสียหายทรัพย์สินอยู่ที่ สามร้อย ล้านดอลลาร์เลย อันดับที่ เก้า ครับผมหมู่เกาะริวกิว ญี่ปุ่นอีกแล้วครับ ยี่สิบสี่ เมษายน หนึ่ เจ็ดเจ็ดหนึ่ง เชื่อกันว่าแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดสี่ แมกนิจูด คือการก่อคลื่น tsunami ที่พัดเข้าสู่หมู่เกาะริวกิว อย่างไรก็ดีความเสียหายรุนแรงที่สุดเกิดขึ้นกับเกาะอิชิงากินะครับและเกาะมิยาโกะแต่เดิมข้อมูลจากหน่วยงานของญี่ปุ่นระบุว่าคลื่นมีความสูงถึง แปดสิบห้าจุดสี่ เมตร แต่ภายหลังพบว่าตัวเลขดังกล่าวน่าจะเกิดจากการวัดที่ผิดพลาด เอ้า อะไรกันเนี่ยเพราะคลื่นจริงๆน่าจะสูงประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบห้า เมตรเท่านั้นครับผม โอ้ สิบเอ็ดถึงสิบห้า เมตรก็น่ากลัวแล้วครับ ภัยพิบัติดังกล่าวส่งให้มีผู้เสียชีวิต หนึ่งหมื่นสองพัน คน โอ้โห และบ้านเรือนเสียหายอีก สามพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หลังคาเรือนนะครับ อื้อหือ ได้รับความเสียหายเยอะเหมือนกันนะครับกับอันดับเก้า อันดับสิบครับผมอ่าวมิโซะญี่ปุ่นอีกแล้วครับผม สิบแปด มกราคม หนึ่งห้าแปดหก แผ่นดินไหวที่ก่อให้เกิดคลื่น tsunami ถล่มอ่าวมิเซะซึ่งตั้งอยู่ระหว่างจังหวัดมิเอะกับจังหวัดไอชิในญี่ปุ่นนะครับผมประมาณกันว่ามีความรุนแรง แปดจุดสอง แมกนิจูดนะครับความสูงของคลื่นราว หก เมตร สร้างความเสียหายให้แก่เมืองนากาฮาม่าซึ่งเดิมได้รับความเสียหายจากแผ่นดินไหวอยู่แล้ว นอกจากนั้นยังมีรายงานน้ำท่วมทะเลสาบไบวา รวมจำนวนผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะครับ แปดพัน รายครับผม โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยครับ เหตุการณ์จาก tsunami อะไรพวกนี้ก่อให้เกิดความเสียหายและฆ่าผู้เสียชีวิตไปอีกมากมายเหมือนกันนะครับผม และยังรวมไปถึงประเทศไทยแล้วด้วยนะครับ ที่เคยประสบปัญหามานะครับผม tsunami ในประเทศไทยนะครับ ที่เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าสี่เจ็ด เลยนะครับผม โอ้โห เป็นความทรงจำที่ชัดเจนมากเลยครับ มีความสูญเสียที่เยอะมากกับพี่น้องชาวใต้ของเรานะครับ ยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ tsunami ที่ประเทศไทยเรานะครับผม ห้าพันสามร้อยเก้าสิบห้า คนนะครับผม เป็นพื้นที่ที่จังหวัดตามชายฝั่งอันดามันของประเทศไทยทั้งนั้นเลยนะครับผมระนองครับมีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยหกสิบ คน พังงาครับมีผู้เสียชีวิต สี่พันสองร้อยสี่สิบสี่ คน ภูเก็ตครับผู้เสียชีวิต สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คน กระบี่ครับผู้เสียชีวิต เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด คน ตรังครับผู้เสียชีวิต ห้า คน และสตูลครับผมมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด หก คน ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ และนั่นก็คือ สิบ อันดับ tsunami ที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ผมรวบรวมมาให้เพื่อนๆพี่น้องได้รับฟังรับชมกันนะครับผม เอาละครับผม และผมขอขอบพระคุณมากครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ปุ่มไลค์ปุ่ม subscribe ของท่านมีค่า อย่าลืมกดให้ทางช่อง Hello Ton ด้วยนะครับผมอ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับ เอาละครับกำลังสนุกครับ เสียดายเวลาเราก็หมดลงแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ แล้ววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้มีความสุขกับการดูคลิปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย